คานมากลัว
ฮะ มันไปถ่ายวิดีโอ
เดินสิคะลูกมันไม่เป็นไรเดินมาเลย
ต้อง
น้ำมีปลาไหมส่องดูมีปลาไหมคะ กลัวเหรอคะ กลัวเหรอ เอาบอกว่าป๋าไปรับสิ ป๋าไปรับน้องสิ ยืนขึ้นเลยเดินวิ่งมันก็ไม่เป็นไรลูกวิ่งเลยค่ะ
ต้องจับมือครับ
มามิจับมา มามิจับ <laughs> พิกาบู จ้าเอมามิก่อน จ้าไหนจ้าเอมามิอยู่ไหนคะลิต้าอยู่ไหนเอ่ย ลิต้าอยู่ไหน มามิมองไม่เห็นลิต้าเลย ป้าป๋าลิต้าไปไหนอะ ฮะ
จะไปไหนแล้วอ่ะ
ลิต้าไปไหน ไหนโผล่ออกมาให้มามิดูสิ <laughs> แล้ว
ก็บอกถูกสาวก่อนมัน
พิกาบู <laughs> จ้าเอ จ้าเอลิต้าอยู่ไหนนะ ลิต้าอยู่ไหนเนี่ย ลิต้าอยู่ไหนคะอ้าวอยู่นี่เองอยู่นี่เหรอคะ จ้าเอ ลิต้าเห็นมามิไหมคะ ไปพี่กระบูไปแอบป้าป๋าไปแอบป้าป๋าก่อนเดี๋ยวป้าป๋าเห็นไปแอบในมุ้งก่อน
ฮัลโหลตอน
แอบในมุ้งก่อนนะคะ
ทำไรนั่น
พิกาบู
ทำไรอยู่อ่ะเล่นละไม้เหรอ
พิกาบู
ไม้ตัวบ้าก็ไม่ได้ใกล้ที่อ่ะฝนตกเป็นอาทิตย์เลย เดี๋ยวต้องไว้ไม่ได้ตามที่ใกล้ไม่ได้ที่ตอน แกได้แต่ต้องเลือกก็ใกล้ๆปุ๊บฝนตกไม่ได้ใกล้อาทิตย์เลย
พิกาบู
มันทำแกได้เลย
ไหนลิต้าเห็นมามีไหมคะ ได้เห็นมามีไหมคะ
ไม่ต้องได้มันตกกัน มันก็ช่วยทำมั้งทุกๆ ก็ช่วยทำมั้งวะ
อย่าดึงแรงเดี๋ยวมันหลุดนะคะ
ทำคนเดียว กูเบื้องคนเดียวเลยอ่ะ ได้เลยว่ะ
สกปรกลูกเปื้อน
โอ้ยจิกตกแล้วหน้าตา
มีหนอนนะ หนอนเอ๊ะ มีหนอน
กี่เบอร์นะทุกตอนตัว ใส่ตัวรุดขึ้นนั่นเลย
จ้าบ๊ายบายลิต้า
อ๋อตัวเดียว
ลิต้า
แต่เล็กต้นว่ามีอย่าง
เฮ้ย บ๊ายบายก่อน
ใส่ตัวแต่ตัวยาวเลยทุกตอน
บาย บ๊ายบาย
กี่เบอร์นะแต่เล็ก
บ๊ายบายให้มามีดิ
70,000เฉพาะตัวอย่างเดียวทุกตอน8 9 เบอร์เอาละตายเดี๋ยวแกเต็ม ตัวใหญ่เลยนะทุกตอน นี่มันตัวดูมันตัว
จ้า จะไปไหน เฮ้ยมันมียักษ์เด้อมียักษ์เขียวอย่าลงไปนะ
เต้นเฉพาะ
อย่าลงไปยักษ์เขียวนะ กลัวไหมคะลูกกลัวไหมยักษ์เขียวอ่ะ
เลย มาทำเองนะ
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
แต่ไงกูออกตังค์ ไปยิงได้เลยก็จ้าโยนไม่ต้องการ
วายลุกขึ้นเลย คนเก่งลุกขึ้นเองเลยค่ะ
ตัวเดียว
มาส่องดูดิ
เป็นรถไฟตัว
ส่องดูเห็นอะไรไหม
เป็นแป้นเลย
เห็นม้าไหมคะ
เป็นอะไรเพื่อนบ้าน
เห็นช้างไหมมีช้างไหม มีช้างไหมลูก
ไปตัวเดียวนั้นไม่เป็น
มีช้างไหมช้างอยู่ไหนช้างอยู่ไหนคะ ม้าเหรอ
ก็ปล่อยปกติ
ในม้าอยู่ไหน
แต่มันไปทำ
มีไก่ไหมทำเสียงไก่ลิต้าได้ยินเสียงไก่ไหม
เข้าเลยไหมก่อน
ลูกเห็นไก่ไหมคะไก่กุ๊กกุ๊กอยู่ไหน ไก่กุ๊กกุ๊กนู่นเห็นไหมมันเดินอยู่บนถนนนู่น
แต่ต้องไปหน้าบ้านไม่ต้องนั่นทำกันตัวเดียว
นู่น ไก่กุ๊กกุ๊ก
หน้าบ้านนั้นหน้าบ้านไว้จำไปตัวเดียว ไปต้องหลวงนาบานแจงว่าวตอนนั้น ล้วน แล้วหลวงนาบานไม่ทำอะไรหรอก
ไก่กุ๊กกุ๊กอยู่ไหนคะจ้าเอ๋บ๊ายบายบายนี่บ๊ายบายมามีหน่อย
นั่นน่ะ แล้วไม่บอกไม่ทำบ้านไม่ด้วยตำรวจนาบาน
ลิต้าบ๊ายบายมามีก่อน บ๊ายบายมามีก่อนบ๊ายบาย
เออทำร้านการเออ
บาย
เออ